เฮ้ย กะว่าจะไม่มีปัญหาแล้วเชียว คลิปนี้เสียงเราปกติค่ะ แต่เสียงเพื่อนเบา ขอโทษอีกครั้งด้วยนะคะทุกคน
โอ้โหสี
ร่ายมนต์ร่ายคาถา
พี่แต่งเลดี้กาก้าเนี่ย
เข้าตู้กันยายเข้าตู้กันยาย
รู้จักคนนั้น
อุ้ยมันต้องอันนี้ดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
มันขำอย่างนั้นอีกแล้วอ่ะ
ไอ้สีแดงอ่ะ
ไม่ขำอย่างนั้นอย่างแล้ว
กูเห็นหน้าไอ้เหี้ยกูเห็นหน้ามันแล้ว มีคนกำลังแดงอยู่ตอนนี้เห็นที่คนกำลังเป็นสีแดงอยู่
กูเนี่ยแหละ
อะไรกันเนาะ
โอ้โฮ ใครใส่สีแดงวะน่ะ
กู
ไม่ใช่ไม่ใช่มีคนหนึ่งใส่ชุดแดงล้วน
เออ ๆ ชุดแดงแบบ
กำลังกำลังเลยอ่ะ
โอ้ เฮ้ย แตงเราต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ
หืมยังไงสิจ๊ะ
ที่แบบมุบมิบ ๆ อะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ฮะอะไรมุมมิบมุมมิบวะ อ๋อเมมเมม
เมม เออ เม้ม
มุมมิบมุมมิบ
มุกมิ
ลืมภาษา
เป็นภาษาเขาเรียกเลย
อยู่ดีอยู่ดีๆก็ลืม
โอเลดี้กาก้ากันเพียบเลยนะ
ใครใครมัน ใครมันยืนเต้นโยโยโยอยู่นั่นน่ะ นี่ โอ้โห
นี่
โอ้โหแดง
ไอ้นี่นะไอ้ลุกลุกคอนเสิร์ตนี่
สุด ๆ สุด ๆ ๆ
มีแค่นี้อ่ะกูเต้นได้แค่นี้อ่ะ
สุกิยากิ
ไม่มีค่ะ ไม่เป็นใครด้วย
เป็นตัวเอง
ตัวของตัวเอง
เป็นตัวเรา เป็นตัวเราดีที่สุด
เป็นเป็นตัวเองแล้ว
แฮชแท็กเป็นตัวเรา
ตัวเรา
วี
นี่ เออ
จินตลาพูล่า
นี่
<laughs> จิตลาพูท่า
เราไปจินตลาเลย
อ่ะ
วี
โอ้โฮ แตง
เปรี้ยวอ่ะ
เปรี้ยวมาก
เปรี้ยว
ลอยได้ด้วยอะ
อย่า
ทาสีทาสี
เออ ไม่เติมแต่มีเพื่อนไง
เพราะเราคือมิตรภาพ เขาไม่เขาไม่หยุด
โอ้โฮหน้าลอยเชียว
เขาไม่หยุดเต้นเลยว่ะ เขามันเหรอ
เขาติดเขาติดลมอยู่
เขามันในว่ะ
เขายังไม่ถอดชุดเลยด้วยซ้ำอะ
เกิดการมันใน
เขาติดลม
เสื้อผ้าต้องน้อยชิ้นด้วยไหม
อืม ต้องน้อยชิ้น มอม ๆ หน่อย
มีอะไรกูมีอะไรในใจ
อะไรวะ
หาลายกัน
อ๋อ คิดว่ามีอะไรระบายในใจ อ๋อ ไม่ใช่
อ๋อ
อ๋อ คิดว่าจะระบายอะไรมีอะไรในใจ
ใช่เนาะ
อ๋อ ไม่ใช่ คนละความหมายเดียวกัน แต่เขียวเข้มแล้วกัน ใช้ใบ
มันแต่งตัวเหมือนกูวะ
ใช้ใบไม้มาทำรองเท้า
อ๋อ
อะไร
ตัวเหมือนกูเลย
ไม่เหมือน ไม่รู้อ่ะ ยังไม่เห็นเลย อืม
อืมอันนี้ต้องให้เต็มแล้วป่ะ
จริง โคตรใช่
เกิน
โคตรเหมือน
ก่อนนะ
ดูท่าโพสมัน
สุกี้ยากิเนี่ยสิใช่เลย <laughs>
เหี้ยชอบไหม
ถูกต้องเลยเอาเอาเอาแบบเปลือกหอย
ติดเลยวะ ไงกางเกงลายติดตา
เอาเกเอาเกล็ดปลามาทำเป็นเออ
ปลามาทำกางเกง
อืม
ไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนอะ
ติดติดต่อ ติดต่อ ติดต่อวันแรก
แตงทำไมมันดูดีอะ
<laughs> พยายามอยู่
แต่หน้าแบบย้อยมากเลยอะ
เออน่าย้อนอันนี้น่าจะประมาณวันที่แบบสิบกว่าละ
ถือแอปเปิล
นี่ เยี่ยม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  เฮ้ย
เงี้ยอิง
ฉันเห็นสุกี้ยากิใช้ pattern อันนี้
เฮ้ยอย่าเห็นสิอุตส่าห์เมม
เอา อย่าเห็นสิ คือมันมันเดินผ่านมันเดินผ่านพอดี
เอออย่าเห็น
อาจจะทำเป็นไม่เห็นแล้วกัน
ผีมันไม่โหลดนะ
แต่เข้ามาแล้วนะ
งงแงอิงคนนู้นนะ
โอ้ย มีคนงอแง มีคนงอแง
ถ้าโหลด
เอองอ
เดี๋ยวคราวนี้พี่มั่นใจมากๆว่าพี่แต่งสวยมากๆอู้
จ้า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  งอแงไม่หยุดด้วย ฉันรู้สึกเองเปล่าวะที่ว่าเสียงเชลมันเบาๆหรือมันพูดไกลไหมวะ
ไม่เสียงชิลเบา
เหมือนเหมือนเอาตัวออกห่างคอมไปแล้วอ่ะ
เด็กแนวมากยุปปี้อ่ะ
<chuckles>
นี่เลยแบบว่าวัยรุ่นยุคนึงอะ <laughs> ยุคนึง ไม่บอกเลยยุคไหนยุคนึงอะ
แหม
<laughs> ไม่ขอบอก
ไม่อยากบอกอายุแล้วสิ
ไม่บอกไม่บอกไม่บอก
สิบแปด forever
อ้าว
เกินไปนะ
แล้วทำไมมันหยุดอยู่กลางกลางทางอะ
ทำไมอยู่ซะไกลเลยทำไมไปอยู่ซะไกลเลย
เออ
<chuckles>
มันไม่อยู่ตรงนั้นอะ
ยายอยู่ซะไกลเลย
That's awesome.
ไม่แพงเลิศ
เย้
เลิศแต่
โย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 
ไรไซใช่ไหม
สีอ่อนสีอ่อนโอ๊ยโอ๊ยไข่เขียวโอ๊ยตู้เต็ม
ไอเขียว
ไข่เขียวโอ้ยโอ้โห โอ้ย
เฮ้ย อย่าเห็น คอมเมนต์กันอยู่อะไรหรอ
เอา เอาประเด็นนะขอโทษได้ปะล่ะ
เห็นเห็นเขียวเขียว
โอ้ย คุณไหนบอกว่าคุณไม่อยากให้เราเห็นแล้วคุณมาเดินอะไร
สีแสบมากไม่เห็นได้ยังไงก่อน
เออ อะไรเนี่ย
สีแสบขนาดนี้ จะไม่เห็นได้ยังไงก่อน
โอ้
Huh?
โอ้ shit
รีแสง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 
โอ้ shit หลีตา
จะบ้า
โอ้ย
ไม่เสียดายหรอก
เด็กเหลือขอโอ้โห
อุ้ยต้องแบบแสบสนแสบซ่าแสบสน
อ๋อ เอา dead air dead air
มุกมิบ
เมม
มุบมิบอีกแล้วมุบมิบแยงกี้สาว
คนเมม สาวยังกี้
สวัสดีครับ
นี่ นี่เสื้อแบบถูกต้องมากอะ
ไอเนี่ยอะไรอะ
สวัสดีครับ
ไอเนี่ยอะไรวะไอไวไวเป้งนักเลงขาสั้นอ่ะ
เออ
เฮ้ยไม่ต้องหรอเข้ามาดิวะนี่โอ้โหโอ้โหท่าท่า
<chuckles> เออ
ภาพที่มีชื่อเสียง
มาแล้วกูแต่งเป็นอะไรวะ
Starry Night เหรอ
กูแต่งเป็นไอ้สแตริงไนท์อ่ะ
แต่โมเน่ไงโมเน่งานที่คุณชอบอะ
อ๋อ ปล่อยมันไปเถอะ เออโมเน่ก็ได้นะโมเน่ค่ะนำเสนอหน่อยค่ะ
เอ่อ หญิงสาวยิ้มปริศนานะคะ ไป ไป ไปหากันเอาเอง มันหาชุดได้เท่านี้
โอ้
สเตลลี่ไนท์
Starry Night โอ้ยฟักทองเต็มไปหมดเลย
พยายามจิ้งอยู่
นี
เฮ้ย ทำไมฉันคน่แรกอะ
มันเรียงตามคนเข้า
อยู่ในห้องน้ำใน
น่าจะ
เซิร์ฟอะ
ห้องน้ำโอป้า
โอป้า
โอป้าพัมกิน
โอป้าพัมกินนะครับ นี่
ขายฟักทองเหรอ
ครับผมผมเป็นพ่อค้าพวกคุณนี่แหละครับ พวกคุณซื้อ พวกคุณซื้อฟักทองมาจากไร่ผมเนี่ย อะไร airport outfit อีกแล้วโอ้ไม่อยากได้ธีมใหม่ๆมั่งอะ
ต้องเป็นแอร์โฮส
ไม่ควรพูดคำนั้น
โอ้โอ้ย คุณเอ้ยเนาะ
ลำบากลำบากคนตัดจังเลย
มันแทบจะไม่เหลืออะไรอยู่แล้วเนี่ยจากชีวิตตอนนี้
ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นปะ
น่าจะต้องเซ็นเซอร์ทั้งคลิปอะแบบตื้อ
เอางี้ให้ใครดูวะ
ตื้อก็ยาว
ดูกันเองอะ
<laughs> ดูกันเอง โอ้โหแม่งเอ้ยน่ากลัวจริงๆเลยคำนั้นเนี่ย ดีนะเขาหยุดตัวเองได้
หรือเป็นแอร์การบินไทยดีวะ
กูเป็นแอร์นะแอร์กี่อ่ะ
รักคุณเท่าฟ้า รักหมามากกว่าคุณ ไม่หยาบเปล่า
ไม่ไม่อยากไม่อยาก
ไม่ยับ
ไม่อยากจะเจ็บไปเหี้ย
อืม
ไม่กูไม่ไม่ดอกส้มเดี๋ยวกูดอกทองแม่งเลยอ่ะกูมีดอกทองบนหัวด้วย
อะไรนะ
จะได้ไม่ซ้ำอ่ะ
หมายถึงดอกสีทองใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่ดอกไม้สีทอง
นี่กูแต่งโอ้โห
แม่งเอ้ย ขอบคุณครับ
โอ้โห
การบินไทย
โอ้การบินไทย
การบินไทยรักคนเท่า
การบินไทย
ฟ้า
รักคุณเท่าฟ้ารักหมาเท่าคุณ
รักหมามากกว่าคุณ
<laughs> อันนี้แอร์แบบ
โอ้โห
อื้อฮือ
แอร์ไหนเนี่ย แอร์ชั้น first class นะบอก
ใช่แล้ว
โอ้
เดี๋ยว
สจวตดูง่วงๆแล้วนะสจวต
เอาแน่นอน
ทอนด้วย
สายการบินเฟนแอร์ไลน์ท่านจะไม่ได้ตายเพียงลำพัง วาย ที เค คืออะไร
อ๋อ futurist fashion โอเค
อ๋อ หลุด หลุด หลุดโลกอะ
แค่แห่งอนาคต
เป็นผู้หญิงแล้วกัน
แต่งวิตาร์แม่งเลยอะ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 
เอาดิเตอเตอเตอ
ชุดชุดเงินเงินเงาเงานะ
นักบินอวกาศสาวอะ
โอ้
โอ้โฮ โอ้โฮ
โหแมทริกปะเนี่ย
เอ้ย
โอ้โฮ แตง สวยว่ะ สวยนะ
ยานแม่ ยานแม่มาลงแล้วค่ะ
จริงจังวะ
ชอบแว่นมันวะ
ยีน อิโซยีน
ชอบแว่นมันชอบแว่นมันวะ
เออ คือเล่นไปเล่นมาแล้วรู้สึกว่า taste taste แฟชั่นของพวกเรานี่ก็เริ่มแบบอันนี้แล้วนะเนี่ย เริ่มพัฒนาการขึ้น
ไอ้ที่ยุงเล็กเก็ตอะไรไม่มี
เออว่ะ
ยุงแล้วคิดเลย
ใครมันบัญญัติคำว่าไม้ตียุงวะ
ไอ้ที่ยุงนี่ มึงอะ
เหมือน
<laughs> มันอนิเมะ Prince of Tennis ปะวะเนี่ย
เออ
กูสาหัสสุดละ
เออว่ะทำไมกูไม่แต่งแบบเอจิเซนมา
เออแต่งเป็นแมวดีวะ เออ เปลี่ยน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 แมวดีกว่า เปลี่ยนแมว
ไปโกโก้
เออ ไม่ ไอแมวเป็ด เว้ย
โอ้ยโอ้ยอย่าน่าเนาะเดี๋ยวลาเต้ก็ได้นะ
ลาเต้น่ารัก
แม่งโคตรลำเอียง
เอาใส่ปลอกคอหน่อยแล้วกันนะ อืม จริงๆ เต้ไม่มีปลอกคอหรอก เต้อะไรโก้ดิ โอ้เนี่ยเห็นไหม ลูกรัก
แค่ลูกรักแค่เงี้ย
อะไรวะ
หน่อยเออ
ก็เหมือนเลยว่ะเห็นละเหมือนอยู่นะผีเสื้อราตรี
<laughs> อ๋อ ไปกับแสงสีเอปีกสวยสวย
หนุ่มแมว
โกโก้ดีครับ
โกโก้
หนุ่มแมวโกโก้สวัสดีครับ
สวัสดีฮะ
โกโก้แดกเวย์โปรตีนมานะ
เออ โกโก้ต้องภูมิใจในตัวพี่นะโกโก้
มัน
อีอีแต่เวลาเต้ดีกว่า ลาเต้พี่ขอโทษนะลูก
เขาเรียกว่าอะไรนะทำลายล้างเฟอร์นิเจอร์
จริง ลาเต้หน้าตาเป็นไงวะ หน้าคมๆหน่อย เพราะว่าโกโก้เขาแบ๊วไปแล้ว เต้ต้องคมนะเต้
โอ้โห
เดี๋ยว insert ภาพให้นะทุกคนแมวเราน่ารักมาก ลาเต้
ชึบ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 กูโหวตทันกูโหวตทันกูโหวตทัน
ลาเต้
กูโหวต
และนี่ก็คือ
พลังแห่งมิตรภาพ
มีตาพ
มิตรภาพ นี่ โอ้ มุมนี้โคตรสวย มาค่ะ โยะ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 และนี่ก็คือท่าจบในวันนี้นะคะ